สวัสดีครับ เมื่อวานนี้มี FC ถามว่าเคยมีลูกค้าเอารองเท้ามาเย็บแล้วบ่นว่าคับไหม เคยมีครับ ตอนเป็นใหม่ๆนี่เคยมีครับ มี มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกันทุกคนนะครับ เพราะว่าประสบการณ์มันยังไม่ได้สอนนะครับ อย่างผมนี่ก็เจอบ่อยเหมือนกันสมัยเป็นใหม่ๆนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาแล้ว รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ วิธีแก้ไม่ให้รองเท้าคับก็ทำอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะ คือเย็บอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ คืออย่างนี้ครับ เวลาเย็บนะครับ เราก็เย็บตามปกติเนี่ยนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้นะ แทงเข้าไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็จับด้ายคล้องอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เอาคล้องเข็มด้านในแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นมา ถ้ามันไม่ได้ก็หมุนหมุนนะครับ ถ้าหมุนได้ที่แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เทคนิคที่ไม่ให้รองเท้าคับก็ทำอย่างนี้นะครับ จับห่วงอย่างนี้ สอดเข้ามาเส้นนี้ แล้วก็จับเส้นทางนอกที่ด้านที่จะโชว์ครับ บิดเกลียวด้วยนะ เอาแนบอย่างนี้นะครับ เข้าใจไหมฮะ เอาแนบไว้อย่างนี้ครับ แนบไว้แต่ไม่ใช่ดึงตึงนะ เอาแนบไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ดึงเส้นในนี่นะครับ นี่นะครับ ดึงเส้นในเข้าไปปุ๊บ เอาแค่พอประมาณนะ พอแค่ว่าปมมันจมก็พอนะ อย่าดึงแน่นนะครับ ถ้าดึงแน่นดึงแรงรับรอง 100% คับแน่นอน 100% จะเสียลูกค้า ลูกค้าจะไม่กล้ามาเลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ ก็ทำอย่างนี้นะครับ เย็บอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างผมเย็บนี่ก็ไม่ถึงเซนนะครับ ความถี่ห่างนะ คล้องเข็มดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ จับด้ายเส้นนี้นะ เน้นเลยนะ เส้นนี้นะครับ เส้นข้างนอกที่จะโชว์นะ บิดเกลียวด้วย แล้วเอาวางแนบไว้เฉยๆนะครับ แนบไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะ แนบข้างหน้าแล้วก็ดึงเส้นในนี่นะครับ เนี่ย ดึงเส้นในเนี่ย ดึงค่อยๆดึงเข้าไปนะครับ ดึงเข้าไปนะครับ ดึงเข้าไป ดึงไปนี่นะ ดึงเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยนะ ปมขาวๆนี่ใช้ไม่ได้นะ ห้ามให้ปมมันลอยอย่างนี้นะ ดึงเข้าไปอย่างนี้ ดึงให้จมปุ๊บ โอเค ดึงไม่ต้องดึงตึงนะ เส้นนี้ไม่ต้องดึงนะ เส้นนี้เอาวางไว้เฉยๆ ห้ามดึงด้วย เส้นนอกเนี่ย เอาวางไว้เฉยๆ ดึงเฉพาะเส้นใน ดึงแค่พอจมแค่นั้นนะครับ ให้ปมมันจมแค่นั้นนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้นี่ผมจะทำแบบเร็วๆนะครับ นี่นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เบ็ดคันนี้วางงี้ปุ๊บดึงงี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่มันจะทำแบบเร็วๆเลย นี่นะครับ สอดห่วงเข้ามาปุ๊บ ทำอย่างนี้นะครับ เอาวางไว้เฉยๆนะ เอาวางไว้เฉยๆนะ เส้นนี้นะ ห้ามดึงนะ ห้ามดึงตึงนะ แค่เอาวางไว้เฉยๆ แล้วก็ดึงเส้นนี้นะ ดึงเส้นนี้เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ โอเค นี่นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่นะ ทำอย่างนี้ คล้องเข็มแล้วดึงขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ดึงบิดเกลียวด้วยนะ เอาวางไว้เฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าดึงนะ ไม่ใช่ว่าดึงนะ แนบไว้เฉยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงเส้นในเนี่ยเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดตลอดรอดฝั่งมันจะไม่คับเลยนะครับ ปัญหาที่ช่างมือใหม่เขาไม่มีเทคนิค เขาไม่มีประสบการณ์นะ เขาก็จะดึงแบบกลัวไม่แน่นไง ดึงทั้งเส้นนอก ดึงทั้งเส้นในเนี่ย ร้อยทั้งร้อยก็คับนะครับ เนี่ยอย่างปัญหา อย่างคู่นี้ 100% เลย ถ้ามือใหม่เย็บนะ ถ้ามือใหม่โดยที่ไม่มีพื้นฐาน โดยที่ไม่รู้เรื่องนะ เย็บแล้วถ้าไม่คับให้เขกหัวได้เลยนะ นี่นะครับ คู่นี้นะ คู่นี้นะครับ ถ้าเย็บปุ๊บ ถ้าคับ ถ้ามันคับมันตึงแล้วนะ อาการมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะงออย่างนี้เลยนะครับ นี่นะ ถ้าเราดึงมากๆนะ เพราะว่าตัวนี้ประเภทเป็นผ้าอ่อนๆอย่างนี้นะ เป็นผ้าอ่อนๆอย่างนี้นะ เย็บยากมากเลยนะครับ ถ้ามีประสบการณ์รับรอง สามคู่ก็ต้องคับสามคู่ เชื่อผมเถอะ นี่นะ เย็บแล้วเราต้องระมัดระวัง อย่าดึงแรง อย่าดึงแรง อย่าดึงแน่น แค่นั้นแหละ เคล็ดลับน้อยๆนะครับ คู่นี้น่ะ ผมเชื่อว่าถ้ามือใหม่นะ เย็บเนี่ยจะเสียลูกค้าเลยนะ ด้วยความไม่เข้าใจเขาจะดึงได้แน่น ดึงแน่นนี่ก็กลัวมันไม่อยู่ กลัวมันไม่ทนนะ ดึงจนแน่น พอแน่นปุ๊บมันจะคับ พอคับปุ๊บมันก็จะงออย่างนี้เลยฮะ มันจะงอลักษณะนี้เลยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ วิธีแก้แบบง่ายๆ เนี่ย อย่างที่ผมทำอย่างนี้นะครับ เย็บอย่างนี้แหละ ไม่มีปัญหาเนี่ย จับได้ก็คือจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ สอดเข้าไปข้างใน คล้องเข็มเกี่ยวเข้ามา โอเค อย่างเงี้ย สอดห่วงอย่างนี้เข้ามาปุ๊บ เส้นนี้ละสำคัญ ห้ามดึงนะ เอาวางไว้เฉยๆ แล้วก็ดึงเส้นนี้นะ ดึงเส้นนี้ไป ดึงนี้ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดู เนี่ย ดึงเข้าไปอย่างนี้เลยเนี่ย อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รับรองได้ ไม่มีคับนะฮะ เทคนิคการเย็บเนี่ย เคล็ดลับมันมีแค่นี้เอง ไม่ใช่ยากเย็นอะไรนะครับ ถ้าทรงแบบนี้มันจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าทรงแบบนี้นะ ดึงแน่นเท่าไหร่มันก็ไม่คับนะครับ เพราะว่ามันแข็งนะครับ จะดึงแน่นดึงแรงดึงแน่นแค่ไหน ดึงแรงแค่ไหนมันก็ไม่คับนะครับ ทรงแบบนี้เพราะว่ามันแข็งนะครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาเรื่องคับนะครับ มันจะปกติเลยนะครับ ทรงแบบนี้นะ นี่นะครับ ทรงแบบนี้ปกติเลย ทรงแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ถึงจะดึงแรง ดึงแรงดึงแน่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันแข็ง จะไม่มีปัญหา มันจะไม่คับ ทรงแบบนี้นะ แต่ถ้าทรงแบบนี้โทษทีเถอะ ยังไงมันก็คับ ถ้าดึงแรงๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าดึงแรงมันก็ต้องคับนะครับ อันนี้ผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเสร็จแล้วอีก2 เข็มนะครับ ถ้าเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ <coughs> จับเข็มก็เกี่ยวเข็มขึ้นมาอย่างนี้เกี่ยวด้ายขึ้นมาอย่างนี้นะครับสอดห่วงเบ็ดเกลียวแล้วก็วางแนบไปข้างหน้าแนบเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้นะแล้วก็ดึงเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวมันแตกก็บิดด้วยนะบิดด้วยบิดด้วย อย่างนี้โอเค แล้วก็อีกเข็มหนึ่ง สอดเข้าไปอย่างนี้ ดึงด้ายเข้ามา อ้าว เพราะมันยังไม่ค่อยดีเราข้ามไปอีกเข็มนึงก็ได้นะครับนี่นะฮะ เพราะว่าช่วงรอยต่อมันจะ ไม่ค่อยสนิทกันนะเราก็ข้ามไปอีกนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็ คล้อง ได้ออกมาเสร็จแล้วเราก็มัดนะครับมัดเสร็จเลยมัด2 รอบนะครับ1 2นี่ครับเรามัดกระตุกให้แน่นด้วยนะครับแล้วก็เอานิ้วเนี่ยครับปิดตรงนี้เพื่อไม่ให้ด้ายมันโยกนะครับดึงเส้นในนี้เข้าไปเลยดึงปุ๊บ พอมันจมแล้วแล้วก็โอเคนะครับ เราก็มาตัดเส้นนอกนี่นะครับ นี่นะครับตัดเส้นนอกนี่เลย ตัดให้มันเหลือเศษนิดหน่อยนะเพื่อเราจะเอาไฟแช็กลนนะครับแต่ข้างในก็ให้มันเหลือเศษนิดหน่อยนะอย่าให้มันชิดนะฮะ ถ้าชิดไม่ได้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ถ้ามันโผล่อย่างเงี้ยเสร็จไปแล้วเราก็ลนไป ลนไปไม่ให้ด้ายมันแตกแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองแล้วครับเทคนิคการเย็บรองเท้าแม่ครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม